สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ค่ะ คิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แล้วก็อยากจะให้นำคำพยากรณ์ต่างๆเหล่านี้นำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวคุณเองค่ะ ฝากไว้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ท่านใดที่เช็คแล้วและหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทำการเช็ค หรือว่ายังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองนะคะ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวกันนะคะมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนั่นเอง ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยสมัยจะต้องบอกเลยนะว่าดาวพระพุธมีการเดินเสิร์ชค่ะ เดินเสิร์ชหมายความว่าเดินเร็วนะคะ คือในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยดาวพระพุธเนี่ยมาอยู่ใน3ตำแหน่งเลยนะคะ ในช่วงต้นเดือนวันที่1ถึงวันที่4พฤศจิกายนดาวพระพุธยังอยู่ในบ้านตัวเอง ยังอยู่ในเรือนตนุลักษ์อยู่ นั่นหมายความว่าในช่วงต้นเดือนวันที่1ถึงวันที่4เนี่ยชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีความเข้มแข็งอยู่มากๆ มีพลังอยู่มากๆเลยนะคะ พอวันที่4จนถึงวันที่24พฤศจิกายน ดาวพระพุธได้โคจรเข้าสู่เรือนการเงินค่ะ โอ้โหทำให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันเนี่ย โหเขาเรียกได้ว่าหลั่งไหลไหลมาเทมา หาอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทั้งนั้นนะคะ ส่วนในช่วงปลายเดือนคือวันที่ 24-25 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธก็ได้โคจรเข้าเรือนสหัชชะนั่นเองค่ะ เราก็จะมาไล่ดูกันไปแต่ละช่วงเลยนะ ว่าในช่วงใดเนี่ยดาวพระพุธส่งผลเป็นอย่างไรบ้าง แต่สมัยอยากจะบอกเลยว่า ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าดาวพระพุธอยู่ในเรือนการเงินนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่กินระยะเวลายาวนานที่สุดแล้วของชาวลัคนาราศีกันที่อยู่ในเรือนการเงินนะ ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนการเงินตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่24พฤศจิกายนค่ะ นั่นหมายความว่าดาวพระพุธส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันเป็นอย่างมากค่ะ การที่ดาวเจ้าเรือนมาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ คุณหยิบจับทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดค่ะ และความหมายของการที่ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณเดินเสิร์ชเดินเร็วแบบนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความว่องไวคิดเร็วทำเร็วกระปรี้กระเปร่าอยากทำนู่นอยากทำนี่มีไอเดียมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาและบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปในหลายๆที่ไปต่างจังหวัดไปต่างอำเภอเปลี่ยนสถานที่สัปดาห์นี้อยู่ตรงนั้นสัปดาห์ต่อไปไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันสอดคล้องกับดาวประจำตัวของคุณค่ะที่ดาวประจำตัวของคุณมีการโคจรไปถึง3เรือนด้วยกันในเดือนนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ดีนะของชาวลัคนาราศีกันย์ส่งผลดีนะคะโดยเฉพาะภาพรวมใหญ่ๆเลยเนี่ย ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนการเงินมากที่สุดเพราะฉะนั้นดาวพระพุธเนี่ยที่มาอยู่ในเรือนการเงินอย่างที่สมัยบอกไปว่ามาอยู่ในเรือนการเงินกินระยะเวลายาวนานมากที่สุดย่อมส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวกันย์คือดาวพระศุกร์และดาวพระพุธไปอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์พุธกับศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุกันและดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะมีการมาโคจรเนี่ยคือเขาเรียกว่าจังหวะการที่ได้เป็นเกษตราธิบดีนั่นคือวันที่18พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะแล้วเป็นช่วงที่ดาวพระพุธเดินมาอยู่ในเรือนการเงินด้วยโอ้โหเขาเรียกได้ว่าการเงินดีมีความมั่นคงทางการเงินโอกาสที่จะหาช่องทางทำเงินอาชีพเสริมจ็อบเล็กจ็อบน้อยใดๆที่ชาวกันทำอยู่นำเงินมาให้คุณทุกช่องทางค่ะชาวลัคนาราศีกันย์คือมันจะมีกิจกรรมมันจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องข้องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมากขึ้นนั่นเองนะคะรวมถึงโชคลาภวาสนาด้วยนะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะถูกหวยรวยเบอร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นไปได้เลยทีเดียวนั่นเองนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ต้องแสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะต่อมาอีกดาวหนึ่งที่สมัยจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะนั่นก็คือดาวพระพฤหัสค่ะวันที่14พฤศจิกายนนี้ดาวพระพฤหัสได้มีการโคจรย้ายราศีค่ะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรและมาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะมาอยู่ในราศีมังกรนั่นคือเรือนปุตตะของคุณนะต้องบอกเลยนะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิหมายถึงคู่รักคู่ครองคู่ partner นะคะหมายถึงเรือนความรักนั่นเองและหมายถึงเรือนของคู่ partner ต่างๆนะคะเรามาดูในเรื่องความรักก่อนเลยมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะพบเจอกับความรักใหม่ๆจะพบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจ พบเจอกับคนหน้าเด็ก ได้แฟนหน้าเด็กหรือได้แฟนวัยละอ่อนประมาณนั้นเลยนะ เขาเรียกว่าโอ้โหโลกเป็นสีชมพูเลย ยิ่งคุณได้แฟนหน้าเด็กหรือคุณได้เด็กเป็นแฟนเนี่ยคือได้คนที่อายุน้อยกว่าแหละไม่ใช่ว่าได้เด็กเป็นแฟน ได้แฟนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมันจะกระปรี้กระเปร่าค่ะ มันจะ happy ค่ะ ความรักช่วงนี้มันจะสดใสซาบซ่านประมาณนั้นเลยนะสำหรับใครที่คบกันมานานและยังไม่ได้วางแผนอนาคตกัน ก็มีโอกาสที่จะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน มีโอกาสที่จะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ส่วนใครที่แต่งงานกันมานานแล้วยังไม่มีลูกสักที โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่จะได้ลูกได้บุตรสมใจนั่นเองนะคะ อยากจะบอกนิดนึงนะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยแม้ว่าจะมีการโคจรโยกย้ายในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ คือดาวใหญ่ๆเวลามีการโยกย้ายแบบนี้เนี่ยมันจะมีจังหวะการทิ้งทวนของดวงดาวค่ะ คุณอาจจะเจอกับปัญหา คุณอาจจะเจอกับอุปสรรค เจอของเสียของพังหรือว่าเรื่องอะไรที่มันเครียดเข้ามา หรืออาจจะต้องเสียเงินเสียทองอะไรก็ตามแต่นะคะ หลังจากนั้นมันจะปรับเนื้อปรับตัวเข้าสู่ตำแหน่ง แล้วก็นำสิ่งดีๆเข้ามา ในช่วงของการย้ายราศีใหม่ๆเนี่ยมันเป็นการทิ้งทวนของดวงดาว คุณอาจจะเจอกับปัญหาต่างๆ นานามากมายค่ะ แต่มันไม่นานค่ะ ประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้น 1-2 สัปดาห์ไม่นานเดี๋ยวมันดีขึ้นนะ ใจเย็นๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ บางคนบอกว่าฉันไม่ได้เจอกับของเสียของพังหรอกค่ะอาจารย์ ฉันทะเลาะกับคนรักเลยแหละ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอย่าลืม เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองนั่นเองนะคะ แล้วการทิ้งทวนคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคุณก็ได้ ความคิดเห็นไม่ตรงลงรอยกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะน้อยใจแฟน หรือคุณอาจจะไม่พอใจแฟนเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ทะเลาะกันบ้างผิดใจกันบ้าง แต่มันเดี๋ยวมันก็ happy ดีขึ้นอ่ะประมาณนั้นนะคะ อยากจะให้ใจเย็นๆสักนิดนึงนะ ตรงนี้ทำใจสักนิดนึง ส่วนในเรื่องของคู่ partner คู่หุ้นส่วนคู่ลงทุน แล้วมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะได้ partner ดีๆ ที่จะมาร่วมโปรเจกต์เดียวกัน ที่จะมาร่วมลงทุนไปด้วยกัน หรือจะเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ คอยปรึกษาคอยหารือกันอยู่ตลอด แบบนี้กันไปยาวๆเลย คุณจะเจอคู่ค้าที่ดี ได้ลูกค้าดีนะคะ ได้หุ้นส่วนดี ได้เพื่อนร่วมงานดีเป็นไปได้นะ ตรงนี้ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกันย์ไว้ด้วยจริงๆค่ะ อีกดาวหนึ่งนะคะ ที่สมัยจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูนะคะ ในช่วงนี้มีการโคจรเข้ามายังเรือนสุภะค่ะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริ จริงๆแล้วทำการโยกย้ายตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ที่มาอยู่ในเรือนสุภะเขาว่ากันว่าดาวพระราหูมาเข้าเรือนใดย่อมทำลายเรือนนั้นถูกไหมคะ แต่เรามาดูตำแหน่งที่ดาวพระราหูได้ นั่นก็คือได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำลายเรือนสุภะมันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดกำลังของมหาอุดก็จะมาอุดหนุน มาเกื้อหนุนมาสนับสนุนให้ความเป็นสุภะให้ความเป็นอรินั้นมันไม่เกิดขึ้น แต่ให้ความเป็นสุภะนั้นคือความเจริญรุ่งเรืองมันเกิดขึ้นแทนค่ะ นี่คือข้อดีของตำแหน่งมหาอุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะประสบพบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ความก้าวหน้าค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ และดาวพระราหูอยู่ในตำแหน่งนี้ ยาวๆไปเลย 1 ปีกว่านะ ต้องแสดงความยินดีอีกครั้งให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ไว้ด้วยค่ะแหมพูดไปพอดูดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ในสมัยก็อิจฉากันเลยทันทีนะคะ เพราะว่าเขาเฮงจริงๆนะในช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะ สมัยขอเตือนชาวลัคนาราศีกันย์อยู่นิดนึงค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของดาวพระอาทิตย์นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิดอยู่นะ นิดนอหนูสระอิจอจานนะคะ ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิดอยู่ คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการมีปัญหากับคนรอบข้าง ไม่อย่างนั้นจะส่งผลเสียต่อคุณอย่างมากเลยนะคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นนิดแบบนี้ระงับอารมณ์ของตัวเองระมัดระวังคำพูดคำจา ใครคิดอะไรไม่ดีกับเราเราอยู่เฉยๆก่อน อย่าไปต่อล้อต่อเถียง อย่าไปมีปากเสียงกับเขา ไม่อย่างนั้นสิ่งไม่ดีหรือปัญหาอื่นๆมันจะตามมาทันทีเลยนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะชาวกันนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ